Assassin's Creed เวอร์ชันล่าออค อันนี้น่าจะเป็นนิยามแรกที่ผมเห็นเกมนี้เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งแน่นอนครับว่าผมค่อนข้างถูกใจแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าเล่นพอสมควร แต่ด้วยความที่ว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยคอมของผมมันยังกากๆอยู่เลย ก็เลยไม่มีโอกาสได้เล่น และหลังจากนั้นผมก็ลืมเกมนี้ไปเลย คือไม่เคยอยู่ในสมองผมอีกเลยอะจนกระทั่งก็ไม่รู้อะไรดลใจเหมือนกัน อยู่ดีๆผมก็อยากจะเล่นเกมนี้ขึ้นมา บอกกับที่เมื่อไม่กี่วันก่อนทาง Steam เนี่ยเขาได้มีช่วงลดราคาเกม ซึ่งเกมเนี้ยมันก็ลดราคาแบบเยอะแบบมากๆเลยอะและแน่นอนถ้ามันลดราคาเยอะขนาดนี้ ผมก็ต้องซื้อมาลองสักทีแล้วปะล่ะ ก็มาดูกันนะครับว่าไอ้เกมที่เหมือน Assassin's Creed มันจะมีจุดเด่นเป็นของตัวเองมากแค่ไหนกับ Middle-earth Shadow of Mordor ในเรื่องของเกมที่จะพูดถึงแทเรียนหัวหน้าของเหล่าเรนเจอร์ที่คอยทำหน้าที่ปกป้องแบล็กเกตหรือให้เข้าใจง่ายๆก็คือกลุ่มทหารที่คอยปกป้องประตูเมืองนั่นแหละ แต่ละวันหนึ่งพวกเขาก็ถูกโจมตีโดยเผ่าออคจำนวนมากพร้อมกับการกลับมาของซาวรอน จอมมารที่เคยตายไปแล้วเมื่อ สองพัน ปีก่อน ซึ่งการถูกบุกโจมตีในครั้งนี้ทำให้ทาเลียนและก็ครอบครัวถูกฆ่าตายจนหมด แต่ว่าทาเลียนที่ควรจะตายไปแล้วเนี่ยกลับฟื้นขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาพที่จะเรียกว่าคนเป็นก็ไม่ใช่ คนตายก็ไม่เชิง เพราะกลับได้พบว่ามีวิญญาณเอลฟ์ตนหนึ่งเนี่ยสิงร่างเขาอยู่ ทาเลียนจึงต้องร่วมมือกับเอลฟ์ตนนั้นเพื่อทวงคืนดินแดน ตามหาความจริง และก็แก้แค้นให้กับครอบครัว และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเกมนี้นั่นเอง ก่อนอื่นก็ต้องบอกไปก่อนนะว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่ดำเนินเนื้อเรื่องอยู่ในจักรวาลของ The Hobbit และก็ The Lord of the Ring ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยดูหนังสองเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยถามว่าจะเข้าใจเนื้อเรื่องของมันไหม ผมก็จะตอบว่าพอเข้าใจได้ แต่มันก็จะมีหลายๆซีนที่คุณอาจจะไม่อินหรือว่าอาจจะงง ซึ่งเกมเนี่ยมันก็จะแทบไม่ได้บอกอะไรเราเลย คือมันก็มีอธิบายอยู่นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยดู Hobbit หรือว่า The Lord of the Ring มาก่อนเนี่ย ก็จะอินกับมันเป็นพิเศษ ซึ่งสำหรับผมที่ก็เออเคยดูนะสองเรื่องเนี้ย แต่ว่ามันนานมากๆจนแทบจะจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วอะคือสำหรับผมอะก็ยังพอสนุกกับมันได้อยู่ แต่ผมบอกเลยนะว่าเนื้อเรื่องมันก็ออกจะธรรมดาไปหน่อย ถึงแม้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับ The Lord of the Ring มีเรื่องราวของแหวน เรื่องราวของพลัง เรื่องราวของตัวละครอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าโดยรวมเนื้อเรื่องหลักของมันเนี่ยก็คือการช่วยเหลือดินแดน แล้วก็แก้แค้นแค่นั้นแหละครับ คือมันไม่มีจุดพีคไม่มีจุดหักมุม ไม่มีจุดดราม่าอะไรเป็นพิเศษ เป็นเรื่องราวแบบเรียบง่าย เข้าใจง่าย แล้วก็จบไว แต่ก็ไม่ได้แย่ คือมันเข้าใจง่าย เข้าถึงสำหรับทุกคน ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเคยดู The Lord of the Ring หรือว่า The Hobbit มาก่อนเนี่ย ก็จะยิ่งเข้าใจเนื้อเรื่องของมันมากขึ้น เพราะงั้นโดยรวมแล้วเนื้อเรื่องของมันก็ไม่ได้แย่เลย และจุดที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของการแบ่งการดำเนินเนื้อเรื่อง ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้เรื่องราวของคนกลุ่มนี้ คุณก็สามารถไปทำภารกิจเพื่อรู้เรื่องราวของเขาได้อยากจะรู้เรื่องราวของแหวน อยากจะรู้เรื่องราวของอดีตวิญญาณเอลฟ์ที่สิงร่างเราเนี่ย ก็สามารถไปทำภารกิจเพื่อเรียนรู้ได้ คือมีการแบ่งเนื้อเรื่องไว้เลย อยากจะเรียนรู้ อยากจะเข้าใจอะไรก่อน ก็ไปทำภารกิจนั้นได้เลย ซึ่งแน่นอนครับ มันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ยังมีเรื่องของบทตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบ ถึงแม้ว่าการดำเนินเรื่องของมันจะธรรมดาแล้วก็จบไว แต่ว่าบทบาทตัวละครเนี่ยก็เป็นสิ่งที่นำเสนอออกมาได้ดี ถึงแม้ว่าบางตัวละครจะโผล่มาแค่ไม่นาน แต่เราก็รู้สึกว่าตัวละครเนี่ยแม่งไม่ธรรมดาว่ะ Shadow of Mordor ก็คือเกมแนว Action RPG Open World ที่ตัวเกมเนี่ยจะมีภารกิจหลักให้เราทำ แล้วก็มีภารกิจยิบย่อยเต็มไปหมดทั่วแผนที่ ก็สไตล์เกม Open World นั่นแหละ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าเกมเนี้ยมันเปิดอิสระให้เราตั้งแต่เริ่มเกม ไม่สิต้องพูดว่าหลังจากที่คุณผ่านช่วงต้นของเกมไปได้อะตัวเกมจะเปิดอิสระให้เราเต็มที่ คืออยากจะออกไปทำภารกิจ ออกไปฆ่าศัตรู ออกไปฟาร์มเวล อะไรพวกนี้คือทำได้เลย ไม่มีการจำกัดการกระทำแต่อย่างใด ซึ่งด้วยความที่มันเป็นเกม Open World เนี่ยแหละ มันก็ยังมีระบบหนึ่งที่หลาย ๆ เกมทำเหมือนกัน ก็คือยิ่งเราเล่นภารกิจหลักมากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งมีของปลดล็อกมาให้เรามากขึ้น เช่นเรื่องของศัตรูรูปแบบใหม่ เรื่องของ skill แบบใหม่ อะไรพวกเนี้ย ซึ่งผมก็รู้สึกว่าการทำแบบเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่โอเคอะถือว่า basic สำหรับเกมใน Open World เพราะถ้าเกิดไม่ทำระบบนี้ขึ้นมา ผมว่าใครหลายคนก็น่าจะลืมในเรื่องหลักไปแล้วแหละ แล้วผมก็ต้องบอกไว้ก่อนก็คือเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่จบค่อนข้างไวมากๆ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ทะเลถลายไปทำ quest เสริม ไม่ทะเลถลายไปทำ challenge อะไรเลยเนี่ยคุณจะสามารถจบเกมนี้ได้ภายในระยะเวลาประมาณ น่าจะไม่ถึง สิบ ชั่วโมงด้วยซ้ำคือเกมเนี้ยมันจะมีภารกิจอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ ภารกิจ ซึ่งสำหรับเกม Open World เนี่ยอาจจะถือว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างน้อย แต่ผมบอกเลยนะว่าจุดสนุกของมันจริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ภารกิจหลัก แต่มันอยู่ที่การล่าออคครับผม เพราะว่าคุณจะต้องทำมันตั้งแต่ต้นเกมไปยันจบเกม คือถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นสายทะเลถลายอ่ะ ตัวเกมก็จะบังคับให้คุณออกไปล่าออคอยู่ดี เพราะงั้นไอ้การล่าออคนี่แหละถือว่าเป็นภารกิจที่คุณจะต้องทำและมันเป็นอะไรที่โคตรสนุกแล้วก็โคตรเพลินมากๆผมบอกเลย คือในเกมอ่ะมันจะมีตารางออคมาให้ ซึ่งออคที่อยู่ในตารางเนี้ยมันจะเป็นออคระดับกัปตัน แล้วก็มีออคระดับแม่ทัพ ซึ่งเราก็จะต้องออกตามล่าพวกมันเพื่อที่เราจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ได้รับแต้มปลดล็อก skill แล้วก็ได้รับ rune ซึ่งไอสารระบบเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยพูดอีกทีนึงนะ แต่เป็นว่าภารกิจในการล่าออคเนี่ยเราทำเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งผมบอกเลยนะว่าออคระดับกัปตันที่เราต้องล่าเนี่ยแต่ละตัวถือว่ามีความเก่งกาจแล้วก็มีจุดแข็งจุดอ่อนที่ต่างกัน ตัวเกมเขาก็เลยสร้างระบบหนึ่งขึ้นมาที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือการหาข้อมูล คือการหาข้อมูลน่ะเราสามารถทำได้หลายวิธีครับ อาจจะเป็นการไปหาออคบางตัว หากระดาษตามแผนที่ หรือไม่ก็คุยกับผู้คน แล้วก็จะสามารถได้ข้อมูลของออคตัวนั้นมา ซึ่งข้อมูลเนี่ยมันก็จะบอกเอาไว้ว่ามันอาศัยอยู่ที่ไหน มันมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไร อะไรพวกนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจหาจะบุกไปสู้ตรงๆเลยถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้ครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าการทำอย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าบางครั้งอ่ะออคระดับกัปตันอ่ะมันไม่ได้อยู่คนเดียว คือเราอาจจะบุกเข้าไปสู้กับมันตรงๆ และในขณะที่เรากำลังสู้กับมันอยู่ ก็มีอีกตัวหนึ่งโผล่เข้ามา ซึ่งเหตุการณ์ประมาณนี้คุณเลยเจอบ่อยพอสมควร หรือไม่คุณออกผจญภัยอยู่ดีๆ คุณก็อาจจะเผลอเดินไปจ้าเอกับหัวหน้าออคเข้าก็ได้เหมือนกัน เพราะงั้นถ้าเกิดเราหาข้อมูลเอาไว้เนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน และเราก็จะรู้ด้วยว่าที่นั่นน่ะมันมีออคทั้งหมดกี่ตัวทำให้เราสามารถเตรียมการรับมือได้ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นระบบที่เข้าใจง่าย แล้วก็ทำออกมาโคตรเพลินเลย และหนึ่งสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับการล่าออคเลยนะ ก็คืออีเวนต์พิเศษ คืออีเวนต์พิเศษเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเล่นภารกิจหลักไปสักพักหนึ่งอ่ะตัวเกมจะมีอีเวนต์พิเศษให้เราเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปขัดขวางได้มันอาจจะเป็นอีเวนท์ที่กัปตันออคทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่อสู้กัน หรือไม่ก็เป็นอีเวนท์ที่กัปตันออคเนี่ยกำลังฝึกฝนตัวเองจัดปาร์ตี้อะไรพวกเนี้ยเราสามารถไปเข้าร่วมเพื่อฆ่าเพื่อยืนดู หรือไม่ก็ไปป่วนเล่นๆก็ได้เหมือนกัน และการทำอะไรอย่างนั้นน่ะมันก็สนุกไปอีกแบบ โดยเฉพาะการที่เราเข้าไปดูการต่อสู้กันระหว่างออคทั้งสองฝ่าย คือผมมาชอบอีเวนต์นี้เป็นพิเศษนะ เพราะว่าเราจะมีทางเลือกไง เช่นเรายืนดูสองฝ่ายสู้กันไปเรื่อยๆ แล้วก็ลุ้นว่าใครจะชนะ หรือไม่เราก็ยิงสนับสนุนฝ่ายที่เราต้องการให้ชนะก็ได้ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเข้าไปฆ่าออร์คทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้เหมือนกัน และอย่างหนึ่งก็คือแต้มที่เราจะได้เนี่ยมันจะได้รับมากขึ้นด้วย คือการฆ่าแม่ทัพออร์คตรงๆเนี่ยเราก็ได้รับแต้มอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าร่วมอีเวนต์เนี่ยมันจะให้โบนัสแต้มที่มากกว่าเดิม ผมก็เลยมองว่าการเข้าร่วมอีเวนต์ต่างๆภายในเกมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและคุณควรจะทำถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฟาร์มนะ และเรื่องของอีเวนต์มันก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆอีกเนี่ย ตัวเกมจะปลดล็อกพลังหนึ่งมาให้เรา นั่นก็คือพลังควบคุมออร์ค ซึ่งพลังเนี้ยเราสามารถใช้ควบคุมหัวหน้าออร์คหรือว่าออร์คธรรมดาก็ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถควบคุมหัวหน้าออร์คได้เนี่ย เราสามารถให้ออร์คตัวเนี้ยไปสู้กับออร์คตัวอื่น แล้วก็จะได้เจอกับอีเวนต์พิเศษที่เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง และแน่นอนว่าผมค่อนข้างชอบอะไรแบบนี้มากๆ จบเรื่องของระบบเกมคร่าวๆ มาพูดถึงเรื่องของ skill ภายในเกมนี้กันดีกว่า เกมนี้มันจะมีแต้มอยู่ทั้งหมดประมาณ สาม แบบ แต้มอย่างแรกเลยก็คือ อี เอ็กซ์ พี ก็ถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูทำภารกิจหลักไปเรื่อยๆเนี่ย พอแต้ม อี เอ็กซ์ พี เต็มเราก็จะได้รับ skill point มา แล้วก็สามารถเอา skill point เนี่ยไปปลดล็อก skill พิเศษเพื่อที่จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้ แต้มอย่างที่สองเลยก็คือไอ้แต้มสีแดงๆ ซึ่งไอ้แต้มเนี้ยเราจะได้มาจากการฆ่าหัวหน้าออร์คโดยการใช้งานของแต้มเนี้ยก็คือเมื่อแต้มมันเต็มเนี่ยเราจะสามารถปลด skill ได้ คือมันจะเป็นการปลด skill เฉยๆเพื่อที่จะทำให้เราสามารถใช้ skill point เนี่ยมาอัพ skill นี้ได้อีกทีหนึ่งเข้าใจไหมคือบาง skill อ่ะมันจะถูกล็อกเอาไว้ก่อน เราไม่สามารถ skill point มาปลดล็อกได้ เราต้องฆ่าหัวหน้าออร์คไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้แต้มเนี้ยมันเต็ม พอแต้มเต็มแล้ว skill นี้ก็จะสามารถนำ skill point มาปลดล็อกได้ ประมาณนั้น แต้มอย่างที่สามเลยก็คือไอ้แต้มเออผมไม่รู้เขาจะเรียกแต้มนี้ว่าอะไรดี มันคือแต้มที่เราจะสามารถเอามาเพื่อเพิ่มหลอดเลือดให้เราได้ เพิ่มลูกธนูให้เราได้ แล้วก็เพิ่มหลอดโฟกัส ซึ่งไอ้แต้มนี้ก็จะสามารถหาได้จากการสำรวจแผนที่ หรือไม่ก็เข้าร่วมอีเวนต์พิเศษ แน่นอนว่าการสำรวจแผนที่แล้วก็อีเวนต์เนี่ยถือว่ามีค่อนข้างเยอะพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆ อีเวนต์ลอบสังหาร อีเวนต์ยิงธนู หรือว่าอีเวนต์ที่จะต้องไปช่วยเหลือผู้คน อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างจะเพลิดเพลินมากๆ คือสำหรับใครที่เป็นสายชอบฟาร์มชอบอัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆ อยากให้ตัวเองเก่งก่อนแล้วค่อยไปทำภารกิจหลักเนี่ย เกมเนี้ยถือว่าเป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาด เพราะเอาตรงๆเลยนะ ตอนที่ผมเล่นเกมเนี้ยหลังจากที่เกมมาเปิดโอกาสให้เราออกสำรวจได้เนี่ย ผมแทบไม่ทำภารกิจหลักเลย คือมาถึงปุ๊บผมทะเลถลายไปทำอย่างอื่น ไปเพิ่ม skill point ไปเพิ่มแต้มพิเศษมาอัพ skill ตัวเองให้เรียบร้อย ก็จะรู้ตัวอีกทีก็คือผ่านไปนานมากๆแล้วอะว่าแบบเอ้ย quest หลักยังไม่ได้ทำนี่หว่าอะไรประมาณนั้น ถือว่าเป็นเกมที่เล่นเพลิน แล้วก็เหมาะสำหรับพวกสายฟาร์มมากๆ จบเรื่องของ skill มาพูดถึงเรื่องของ rune ภายในเกมนี้กัน คือ rune เนี่ยอธิบายสั้นๆนะครับ มันก็คือ skill ติดอาวุธ คือในเกมเนี้ยตัวของเราจะมีอาวุธ สาม อย่างก็คือดาบ มีดสั้น แล้วก็ธนู ซึ่งทั้ง สาม อย่างเนี้ยเราสามารถใส่ rune เพื่อที่จะทำให้อาวุธแข็งแกร่งขึ้นได้ เช่น rune บางอันจะทำให้ damage ของดาบเนี่ยแรงขึ้นเมื่อโจมตีจากทางด้านหลัง หรือว่า rune บางอันจะทำให้ธนูเนี่ยยิงแรงขึ้น ถ้าเกิดว่าเราเล็งที่หัวอะไรประมาณนั้น โดย rune ภายในเกมนี้ก็สามารถหาได้จากการฆ่าศัตรูประเภทกัปตันหรือไม่ก็แม่ทัพ คือนอกจากที่เราจะได้ เอ็กซ์ พี ได้แต้มสีแดง แล้วก็ยังจะได้ rune ด้วย เรียกว่าการฆ่าออร์คภายในเกมเนี้ยมันก็มีแต่ข้อดี เพลิน สนุก เร้าใจ แถมทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอีก แต่ผมบอกเลยนะ ถึงแม้ว่าคุณจะฟาร์มจนตัวเองเก่งขึ้นน่ะ คุณก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าศัตรูภายในเกมเนี้ยถือว่ามีค่อนข้างหลากหลายพอสมควร โอเค งั้นเรื่องต่อมา มาพูดถึงเรื่องของศัตรูภายในเกมนี้กันดีกว่า ในช่วงแรกๆอ่ะเราอาจจะเจอศัตรูแค่รูปแบบเดียว เราตีแบบคลิกซ้ายรัวๆ แล้วก็สามารถชนะได้ แถมเรายังสามารถเคาน์เตอร์ศัตรูได้อีก ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณกดแม่นๆเนี่ย บอกเลยนะครับว่าศัตรูภายในเกมเนี้ยแทบจะโจมตีคุณไม่ได้เลย แต่ว่านั่นน่ะมันคือช่วงแรกๆ หลังจากที่คุณเล่นไปสักพักหนึ่ง คุณก็จะเจอกับศัตรูที่ถือโล่ ซึ่งเราก็จะต้องเปลี่ยนวิธีการต่อสู้จากฟันตรงๆ ก็จะต้องอ้อมไปทางด้านหลังศัตรู สักพักหนึ่งก็เจอตัวตีไกล ซึ่งไอ้ตัวตีไกลเนี่ยเราไม่สามารถ parry ได้ เราจะต้องกลิ้งหลบเท่านั้น แล้วเล่นไปอีกสักพักก็จะเจอตัวที่สามารถเคาน์เตอร์เราได้ ถ้าเกิดว่าเราตีไปตรงๆ เราก็จะโดนอีกฝ่ายหนึ่งสวนกลับมาทันที มันจึงทำให้การต่อสู้ภายในเกมเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่คุณประมาทไม่ได้ เพราะว่าศัตรูที่เราเจออะส่วนใหญ่มันจะมากันเยอะมาก ตอนแรกอาจจะเจอแค่ ห้าหก ตัว สู้ไปสักพักหนึ่งมาเพิ่มอีก สิบ ตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องมาวางแผนแล้วว่าจะทำยังไง จะฆ่าตัวไหนก่อน จะใช้ skill อะไรในการสู้ คือถ้าเกิดว่าคุณสู้ตรงๆ สู้แบบไม่คิดอะไรเนี่ย บอกเลยนะครับว่าแม่งไม่ไหว แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ทุกอย่างที่คุณมีกด skill ทุกอย่าง สร้าง combo เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองสามารถโต้ตอบได้ อะไรพวกเนี้ย คุณก็จะสามารถเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้แน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดมันมาเยอะจริงๆเนี่ย แนะนำให้หนีน่าจะดีกว่า อันนี้คือผมแค่พูดถึงออร์กอย่างเดียวนะ ศัตรูที่เราไปเจอมากกว่านี้ก็จะมีเอ่อหมาสี่ขา หรือไม่ก็มีพวกกูลที่เป็นศัตรูตัวจิ๋วๆชอบซ่อนอยู่ตามพื้นดิน ซึ่งไอ้พวกกูลเนี่ยมันจะโผล่เป็นฝูงตลอด คือตีมันทีเดียวก็ตาย แต่ว่าแม่งมาทีประมาณ สามสิบสี่สิบ ตัว ถ้าเกิดไม่ระวังเนี่ยก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกัน แล้วมันก็ยังมีศัตรูตัวใหญ่ที่ผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร ขอเรียกว่าเออยักษ์ก็แล้วกันนั่นแหละ คือศัตรูอ่ะมันมีหลายประเภท แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราไปเจอเนี่ยก็คือออร์คซึ่งออร์คเนี่ยแม่งมากันเป็นฝูง แถมแม่งมีหลายรูปแบบอีกต่างหาก ยิ่งศัตรูระดับกัปตันหรือว่าแม่ทัพเนี่ยแม่งก็ยิ่งไม่ง่ายเข้าไปใหญ่ คือถ้าเกิดว่าเรารู้จุดอ่อนเนี่ยถามว่ามันสู้ง่ายขึ้นไหม มันก็พอง่ายอยู่บ้าง เพราะแม่ทัพบางตัวจุดอ่อนของมันก็คือการลอบฆ่า ถ้าเกิดเราเข้าไปลอบฆ่าได้ทีเดียวก็คือชนะเลย ก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังมีแม่ทัพอีกหลายๆตัวที่จุดอ่อนของมันอ่ะแทบไม่มีเลย แล้ววิธีการชนะคืออะไร ก็ต้องตีสู้กับแม่งไปเรื่อยๆ คือถ้าเกิดเป็นการหนึ่งหนึ่งอ่ะมันก็โอเคแต่ว่าส่วนใหญ่กัปตันออร์คหรือว่าแม่ทัพออร์คที่เราจะต้องสู้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับลูกน้องเสมอ ซึ่งลูกน้องเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือแม่งมาเยอะมาก แถมมีหลายรูปแบบอีก เพราะงั้นการสู้กับศัตรูประเภทกัปตันเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังมากๆ ถึงจะรู้จุดอ่อนไปแล้ว แต่ก็ห้ามประมาทเด็ดขาด โดยรวมคือมันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดแล้วก็มันมากๆ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ต้องการความท้าทายเนี่ยเกมเนี้ยถือว่าเป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาดเลย แต่ว่าผมก็เจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่จะเรียกว่าเป็นข้อดีหรือว่าข้อเสียก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน นั่นก็คือสายตาของศัตรูภายในเกมเนี้ยแม่งสั้นมาก คือศัตรูประเภทที่มันเป็นเออสัตว์สีขาเป็นกูลหรือว่าเป็นยักษ์เนี่ยสายตาของมันก็อยู่ในระดับที่โอเค แต่ว่าสำหรับออร์คเนี่ยผมรู้สึกว่าสายตามันสั้นแบบเชี่ยๆเลยอะคือเราสามารถกดย่อแล้วก็เดินผ่านหน้ามันได้เลย โดยที่มันไม่รู้ หรือไม่แล้วก็สามารถฆ่าเพื่อนมันทั้งที่ออร์คอีกตัวหนึ่งอะยืนอยู่ข้างๆ แม่งก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน และที่มันดูแย่ยิ่งกว่าเลยก็คือการที่ออร์คสองตัวมากำลังคุยกันอยู่ แล้วเราไปฆ่าออร์คตัวหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งมันก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเพื่อนของแม่งตายไปแล้ว ต้องพูดว่าการ stealth ภายในเกมเนี้ยมันทำให้ทุกๆอย่างอะง่ายไปหมด ถ้าเกิดว่าคุณสู้ไม่ไหวอะคุณก็แค่วิ่งหนีไปหลบตามซอกมุมหลบในหญ้าหรือไม่ก็กระโดดขึ้นที่สูง แค่นี้มันก็หาเราไม่เจอแล้ว แล้วเราก็จะกลับเข้าสู่โหมด stealth แล้วก็ไปลอบฆ่า แล้วพอลอบฆ่าเราเจอตัวก็วิ่งหนี แล้วพอวิ่งหนีเสร็จปุ๊บก็กลับมา stealth เหมือนเดิม แล้วก็ทำวนอย่างนั้นไปเรื่อยๆอ่ะ คือเพราะการที่สายตาของออคมันไม่ดีเนี่ย มันก็เลยทำให้การ stealth ภายในเกมเนี้ยผมมองว่ามันดูง่ายแบบง่ายเลยอ่ะ ถ้าสู้ไม่ไหวก็หนีมา stealth จบ easy แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในเกมอะมันเป็นจริงหรือเปล่า คือเพื่อนของผมอะมันเจอตอนที่เล่นเกมนี้ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นอะผมไม่เจอนะ นั่นก็คือเมื่อเราตายมากเท่าไหร่เนี่ยศัตรูก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนของผมมันบอกมา แต่ว่าตอนที่ผมเล่นน่ะผมแทบไม่ตายเลย คือไม่ได้อยากจะพูดว่าตัวเองเก่งหรอก แต่ว่า skill ที่เราสามารถเอาตัวรอดได้อะมันมีค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นรู้ชั้นเชิงหน่อยอะคุณก็ไม่ตายหรอก แต่ก็นั่นแหละ คือเพื่อนของผมมันบอกมานะครับว่าถ้าเกิดยิ่งเราตายศัตรูมันจะยิ่งเก่งขึ้น และผมไม่รู้ว่ามันจริงแค่ไหนนะ ใครที่รู้ก็ลองบอกด้วยแล้วกัน เออ และมีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของศัตรู นั่นก็คือบอสตามเนื้อเรื่องเนี่ย มันไม่ได้เรื่องเลย ซึ่งมันก็จะมีบอสอยู่ประมาณสองตัวเนี่ยที่ผมขัดใจมากๆนั่นก็คือบอสช่วงสุดท้ายของเกม คือมันไม่ใช่การต่อสู้แบบหนึ่งหนึ่งประชันหน้าตรงๆชิงไหวชิงพริบ มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นการ stealth ที่เราจะต้องลอบฆ่า แล้วก็เสร็จแค่นั้นแหละ จบแล้ว แล้วเล่นไปอีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะต้องไปสู้กับลูกน้องของซารอน ซึ่งอันเนี้ยคือ final boss แล้ว แต่แทนที่เกมมันจะให้เราสู้แบบดูเดือดมันๆหน่อย แม่งกลับเป็น quick time event ที่ก็กดให้ทัน ถ้าเกิดกดทันก็ชนะแล้วจบ easy What the fuck คือกองทัพออคกัปตันออคหรือว่าแม่ทัพออคเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดมาก แต่พอมาดูบอสตามเนื้อเรื่องที่เราจะต้องสู้จริงๆเนี่ย มันกลับดีไซน์ออกมาได้ what the fuck แล้วผมรู้สึกว่าแบบมันมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้สิวะ คือเซ็งมากๆ แล้วต่อมามาพูดถึงเรื่องของฉากภายในเกมนี้กัน คือเกมแบบมันเป็นโลก Open World แต่ผมบอกเลยนะครับว่าฉากของมันไม่ได้กว้างมาก คือมันจะมีอยู่ สอง โซน ถ้าเราเล่นทำภารกิจครบโซนแรก ตัวเกมก็จับเราไปโซน สอง ซึ่งสองโซนเนี้ยผมมองว่าดีไซน์ของมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ คือมันไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษนะ นอกจากสถานที่รกร้าง ไม่ก็ป้อมปราการออค คือมันก็จะมีแค่นั้นแหละ เป็นพื้นที่โล่งๆ สถานที่รกร้างนิดหน่อย มีต้นไม้นิดนึง อะไรพวกเนี้ยอาจจะทำให้ใครหลายคนเบื่อได้ ซึ่งสำหรับผมถามว่าเบื่อไหมก็ระดับหนึ่ง แต่ด้วยความที่ว่าแผนที่มันไม่ได้ใหญ่มากนั่นแหละ ก็เลยอาจจะพอมองข้ามไปได้ เรื่องสุดท้าย อันนี้ก็เป็นการด่าปิดท้ายหน่อยก็แล้วกัน นั่นก็คือการควบคุมภายในเกมเนี้ยแม่งออกจะน่ารำคาญเป็นพิเศษ คือการควบคุมปกติอะมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ก็การวิ่ง การกระโดด การปีนป่าย แต่จุดที่น่ารำคาญเลยก็คือ มันมีการใช้ปุ่มเดิมที่เยอะเกินไป ยกตัวอย่างเช่น ปุ่ม E อย่างเงี้ย ถ้ากด E ทีดึงจะเป็นการต่อยศัตรู ถ้ากด E ค้างจะเป็นการดูดศัตรู ถ้ากด Shift แล้วก็ E จะเป็นการจับศัตรูมาเป็นพวก หรือถ้าเกิดว่าเราปีนป่ายอยู่แล้วเรากด E มันจะเป็นการ drop ตัวเองลงมาจากที่สูง อะไรประมาณเนี้ย คือมันก็ไม่ได้มีแค่ปุ่ม E หรอก แต่ว่าไอ้ปุ่ม E เนี่ยผมว่าน่ารำคาญสุดแล้ว คือบางครั้งอะผมเกาะอยู่ตรงกำแพง แล้วอยากจะจับศัตรูให้กลายเป็นพวก แต่ศัตรูมันไม่ได้อยู่ในระยะ และผมดันไปกด E เร็วเกิน กลายเป็นว่า drop ตัวเองลงมาจากที่สูงแทนซะงั้น และทำให้ทุกอย่างแม่งเละไปหมด และสิ่งที่มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแอนิเมชันตัวละครนี่แหละ บางครั้งเราจะแอบอยู่หลังกล่อง เผลอไปกด spacebar ทีเดียวแม่งปีนกล่อง หรือบางครั้งอยากจะวิ่งเฉยๆ แต่พอเดินผ่านสิ่งปลูกสร้างด้านข้าง ตัวละครเรามันก็เปลี่ยนไปปีนด้านข้างแทนเฉย ถือว่ามันเป็นอะไรที่โคตรจะน่ารำคาญ โดยเฉพาะการที่เรากำลังทำอีเวนต์ประเภท stealth อยู่อะคือกำลังดักซุ่มอยู่ดีๆ เผลอไปกดปุ่มทีเดียว อะไรทำให้ทุกอย่าง fail แล้วก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลย และคือผมเจออะไรแบบเนี้ยโคตรจะบ่อย แล้วก็โคตรจะหัวร้อนอะ การดีไซน์ quest บางอย่างผมก็มองว่ามันทำออกมาได้น่าเบื่อคือถ้าเกิดเป็น quest ประเภทที่ให้เรา stealth ลอบฆ่าหรือไม่ก็สู้กับศัตรูจำนวนมากเนี่ยผมว่ามันสนุกนะแต่ถ้าเกิด quest มันมีเงื่อนไขบางอย่างเช่นต้องขี่สัตว์ตัวนี้เพื่อจัดการศัตรูห้ามโดนเจอตัวอะไรพวกเนี้ย quest ประเภทนี้ผมจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อ่ะเพราะอย่างที่บอกไปนะว่าการควบคุมภายในเกมเนี้ยแม่งมีปัญหาพอมีปัญหาบวกกับไอ้การดีไซน์ quest แบบนี้ผมก็ยิ่งโคตรไม่ชอบแล้วก็ยังมีเรื่องของมุมกล้องอีกอะคือมุมกล้องภายในเกมเนี้ยโดยรวมมันไม่ได้แย่หรอกครับแต่ที่มันเป็นปัญหาจริงๆคือการล็อกมุมกล้องคือผมไม่รู้นะว่าเกมเนี้ยมันล็อกมุมกล้องได้ไหมแต่ว่าตลอดเวลาที่ผมเล่นมาเนี่ยผมไม่เคยกดล็อกมุมกล้องเลยเพราะว่าเกมมันก็ไม่ได้สอนด้วยหรือว่ามันสอนแต่ผมจำไม่ได้ก็ไม่แน่ใจนะปัญหาของมันเลยก็คือมันทำให้เราเนี่ยตีตัวละครผิดอยู่หลายครั้งอยากจะตีตัวนี้ตัวละครเราไปตีตัวนู้นอยากจะลอบฆ่าตัวนี้ตัวละครเราไปลอบฆ่าตัวนู้นหรืออยากจะ execute หัวหน้ามันเนี่ยตัวลูกน้องของแม่งเดินมาตรงหน้าพอดีตัวของเรามันก็ไป execute ตัวลูกน้องแทนซะงั้นทำให้เราพลาดโอกาสฆ่าศัตรูประเภทหัวหน้าไปเลยคือจริงๆมันเรียกว่าแม่ทัพแหละแต่ว่าบางครั้งผมก็ติดปากไปหัวหน้าก็ขออภัยด้วยแล้วกันเออใช่แล้วก็ยังมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอซึ่งตอนแรกคิดว่าจะจบแล้วแหละแต่ว่าขอพูดอีกนิดนึงก็แล้วกันนั่นก็คือเรื่องของ ดี แอล ซี ภายในเกมนี้คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้เนื้อเรื่องของเกมนี้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ควรจะเล่น ดี แอล ซี ของมันคืออาจจะไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรมากแต่ก็ได้รู้อ่ะซึ่งข้อดีของ ดี แอล ซี ผมก็ว่ามันมีแค่นี้นี่แหละเพราะว่านอกนั้นสำหรับผมคือรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากคือไม่ใช่ว่า gameplay ของใน ดี แอล ซี เนี่ยมันไม่สนุกนะเพราะว่าโดยรวมแล้วมันก็ถอดแบบมาจากเนื้อเรื่องหลักยังเป็นเรื่องของการต่อสู้เรื่องของการทำ quest ระบบ Open World ออกสำรวจฆ่า orc อะไรพวกเนี้ยมันยังมีเหมือนเดิมแต่ว่าแรงจูงใจในการทำเนี่ยผมหามันไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่อ่ะคือ อี เอ็กซ์ พี Skill Point หรือแม้แต่แต้มที่เอาไว้ใช้อัพหลอดเลือดให้ยาวขึ้นเนี่ยมันโดนตัดทิ้งออกไปหมดแล้วเพราะตัวเกมเนี่ยจะมี skill มาให้เราเรียบร้อยหน้าที่ของเราก็คือการทำภารกิจต่อสู้ปลดล็อก quest แล้วก็เล่น quest แล้วก็ต่อสู้ปลดล็อก quest ไปเรื่อยๆคือต้องอธิบายก่อนนะว่าในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยที่ผมชอบเนี่ยว่าเราได้ฟาร์มได้ อี เอ็กซ์ พี มาอัพตัวละครเราให้เก่งขึ้นแต่พอใน ดี แอล ซี มันไม่มีแล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีแรงดึงดูดให้ผมอยากจะเล่นมันต่อสักเท่าไหร่สุดท้ายผมก็เลยเล่น ดี แอล ซี ไม่จบเพราะรู้สึกเบื่อกับแม่งมากเพราะงั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกเต็มอิ่มกับเนื้อเรื่องหลักแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเล่น ดี แอล ซี ก็ได้ยกเว้นว่าคุณอยากจะรู้เนื้อเรื่องเพิ่มเติม โดยรวมๆแล้ว Middle-earth Shadow of Mordor ก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ได้แย่ด้วยเนื้อเรื่องที่เรียบง่ายการต่อสู้ที่สนุกเร้าใจการล่าออร์คที่โคตรเพลินก็ถือว่าเป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาดสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวโลกเปิดชื่นชอบเกมแนว Action อะไรพวกเนี้ยถือว่าควรจะลองดูสักครั้งแปดเต็มสิบครับผมโดยรวมถือว่าเป็นเกมที่ผมค่อนข้างจะประทับใจพอสมควรถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องของมันอาจจะมีจุดที่งงอยู่บ้างแต่มันก็พอรับได้ gameplay ของมันที่อาจจะมีความซ้ำซากหน่อยอ่ะอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่า gameplay ส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นการฆ่าออร์คแบบคือฆ่าตลอดเวลาอะไรอะไรก็ฆ่าฆ่าฆ่าอย่างเดียวแถมภารกิจหลักเนี่ยก็จบค่อนข้างไวสำหรับใครที่เป็นสายชอบเสพเนื้อเรื่องหรือว่าชอบอะไรที่มันสดใหม่ตลอดเวลาเนี่ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับเกมนี้สักเท่าไหร่อะนะแต่ว่าโดยรวมผมก็รู้สึกโอเคกับมันแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกดีส่วนภาคสองเนี่ยอาจจะไม่ได้มาเร็วๆนี้นะบอกไว้ก่อนเพราะว่าช่วงเนี้ยมันมีเกมที่ผมอยากจะเล่นค่อนข้างเยอะนะและสำหรับคุณที่เล่นเกมนี้จบไปแล้วรู้สึกยังไงก็มาลองคอมเมนต์กันได้ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดพลาดพูดขัดใจใครหรือว่าพูดติดขัดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ด้วย ชอบกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย
これからも恋人でいてなんてとても言えない。わがままを一つだけ最後に抱きしめて。ごめんねごめんね、私が弱くて。それでも。